ลินกับแสงเล็กๆในคืนมืด ลินเป็นเด็กหญิงตัวน้อยที่มีหัวใจอ่อนโยน แต่ลินมีความกลัวความมืดอยู่ในใจมาตั้งแต่เล็ก ทุกคืนที่ต้องนอนในห้องมืดๆ เธอมักจะรู้สึกไม่สบายใจและกลัวมากๆ จนบางครั้งต้องร้องไห้เบาๆอย่างเงียบๆ แม่ของลินเห็นความทุกข์ใจนี้ จึงให้ลินมีโคมไฟเล็กๆ สีส้มอุ่นๆ เป็นเพื่อนในตอนกลางคืน โคมไฟนี้ไม่ได้สว่างมากนัก แต่ให้แสงนุ่มนวลและอบอุ่น เหมือนแสงเทียนที่ช่วยขับไล่ความมืดไปทีละน้อย คืนแรกที่ลินได้นอนกับโคมไฟ เธอรู้สึกใจเย็นลงบ้าง และค่อยๆเริ่มกล้าหลับตาลง แสงเล็กๆนี้ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย และรู้สึกว่ามีบางอย่างที่คอยดูแลเธออยู่ วันต่อมา ลินเริ่มสังเกตเห็นว่าแสงเล็กๆของโคมไฟไม่ได้ต่างจากความกล้าหาญ ความหวัง และความรักที่อยู่ในใจของเธอเอง ถ้าใจฉันมีแสงเล็กๆแบบนี้อยู่เสมอ ฉันก็คงไม่ต้องกลัวความมืดอีก ลินคิดในใจ ลินจึงเริ่มฝึกใจตัวเอง โดยการนึกถึงแสงเล็กๆที่อบอุ่นในใจ ทุกครั้งที่รู้สึกว่ากลัวหรือไม่สบายใจ เธอจะหลับตาและนึกถึงแสงนั้น เหมือนโคมไฟเล็กๆที่ช่วยให้เธอปลอดภัย ไกลออกไปในโรงเรียนของลิน เด็กหลายคนก็มีความกลัวและความกังวลในใจเหมือนกัน ลินจึงชวนเพื่อนๆมาร่วมกันสร้างกิจกรรมเล็กๆ ที่ชื่อว่า เส้นทางแสงเล็กๆ ทุกคนได้รับแจกโคมไฟเล็กๆ หรือดวงไฟจิ๋ว และร่วมกันนำไปวางไว้ตามทางเดินในโรงเรียน เพื่อให้แสงเล็กๆเหล่านี้นำทางและสร้างความอบอุ่นให้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าที่ยังมืด หรือเวลาที่รู้สึกเหนื่อยล้า เส้นทางแสงเล็กๆ ไม่ใช่แค่แสงไฟเท่านั้น แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความกล้าหาญ และความหวังที่เด็กๆทุกคนมีในใจ วันหนึ่ง เส้นทางแสงเล็กๆ ได้กลายเป็นกิจกรรมที่ทุกคนในโรงเรียนรอคอย และเมื่อมองไปที่เส้นทางที่เต็มไปด้วยแสงนุ่มนวล เด็กๆ รู้สึกเหมือนถูกโอบกอดด้วยความรัก และความอบอุ่นจากกันและกัน